ตัวละครไดแอน ซานเชส ภรรยาผู้ล่วงลับของริก ถือเป็นหนึ่งในตัวละครลึกลับภายในเรื่อง Rick and Morty ที่เทียบเท่ากับ Rick Prime ตัวร้ายหลักประจำเรื่องได้เลยนะครับ เพราะหลายต่อหลายครั้งเนี่ยมักจะมีคนมาตั้ง topic เกี่ยวกับตัวเธอ แต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไรมาก ได้เพียงแค่วิเคราะห์กันไปก็เท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แม้เราจะรู้ข้อมูลไม่มาก แต่เธอกลับเป็นตัวละครที่สำคัญจนหลายคนรักอย่างไม่น่าเชื่อเลยแหละครับ เพราะงั้นวันนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่าว่า เพราะอะไรริกถึงไม่ออกตามหาไดแอนมาแทนที่ หรือว่าอันที่จริงไดแอนนั้นได้ตายไปแล้วในทุกๆมิติ เราไปไขปริศนาพร้อมกันครับ ตัวตนของไดแอน ซานเชส ปรากฏให้พวกเราเห็นเป็นครั้งแรกแบบจะๆในตอนเปิดของซีซั่นที่ 3 Rick Shanks Redemption ที่ทางเจ้าหน้าที่คอนวิเลียสแดเนียลคนของสหพันธ์กาแล็กซี่ใช้เครื่อง Brain Link เจาะสมองริกเพื่อเข้าไปสำรวจความทรงจำตามหาสูตรสร้างปืนข้ามมิติ แต่กลับได้เจอเรื่องราวสุดเศร้า อย่างวันที่ริกต้องเสียภรรยาไปในวันที่ธรรมดาธรรมดาแต่กลับโหดร้ายที่สุดในชีวิต และแม้ว่าเรื่องราวจะบอกกับเราว่าริกสร้างความทรงจำปลอมขึ้นมา เพื่อปล่อยไวรัสเข้าสู่เครื่อง Brain Link ให้ตัวเองหนีออกมาได้เท่านั้น แต่ในตอนจบของซีซั่นที่ 5 ก็ได้มีการเฉลยออกมาแบบจริงๆจังๆว่าเรื่องราวที่เราได้เห็นไปในตอนนั้น มันมีเรื่องดัดแปลงเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น แต่ที่เหลือมันคือเรื่องจริงทั้งหมดเลย รวมถึงเรื่องที่ไดแอนกับเบธวัยเด็กเสียชีวิตในวันนั้นด้วย โดยที่ผ่านมาดูจะมีแค่เรื่องในวันนั้นที่เรารู้ และมีข้อยืนยันชัดๆจากภาพในหัวริกเองเลยว่าไดแอนเสียชีวิตจริงๆ กับตอนเปิดซีซั่นที่ 6 ที่ริกตั้งเสียง AI ลงรถเป็นเสียงของไดแอนเพื่อตอกย้ำความผิดพลาดในภารกิจตามล่าฆาตกรที่เขายังทำไม่สำเร็จสักที ซึ่งก็เป็นข้อยืนยันได้แบบ 100% ว่าภรรยาของเขาชื่อไดแอน ซานเชสจริงๆ และก็ได้เสียชีวิตไปแล้วในมิติ C137 ทว่านอกเหนือจากนั้นกลับเป็นข้อมูลที่คลุมเครือมากๆ เพราะเป็นคำบอกต่อจากคนอื่นบ้าง หรือเป็นการกล่าวถึงเท่านั้นบ้าง เช่น ในตอนเปิดของซีซั่นที่ 5 ตอนที่ริกได้เจอกับมิสเตอร์นิมบัสในรอบหลายปี ซึ่งก็จะมีอยู่ dialogue หนึ่งที่มิสเตอร์นิมบัสพูดกับริกเอาไว้ว่า ถ้าวันนี้ไดแอนยังอยู่นะ เธอจะคิดยังไง
ถ้าวันนี้ไดแอนยังมีชีวิตอยู่นะ เธอจะคิดยังไง
อย่ามาถึงทักโมเมสร้างผมหลังกับฉันนะแกไอ้กุ้ง
ซึ่งก็เป็นข้อยืนยันว่ามิสเตอร์นิมบัสเป็นทั้งมิตรและศัตรูกับริกมาอย่างยาวนานจริงๆ ซึ่งก็อาจจะยาวนานตั้งแต่ตอนไดแอนยังไม่มีเบธเลยด้วยซ้ำ ตรงนี้ก็เป็นปริศนาที่รอคำตอบอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต อีกทั้งตั้งแต่ตอนแรกของเรื่องเลย ริกก็ยังชมเบธตอนนั่งกินข้าวด้วยกันว่า มื้อเช้าวันนี้มันดีมากเลยนะเบธลูกทำไข่ดาวมาได้เหลืองอร่าม อยากให้แม่เขาได้อยู่กินจัง
มื้อเช้าวันนี้ดีมากเลยเบสลูกทำไข่ดาวมาได้เหลืองอาราม อยากให้แม่เขาได้อยู่กินจัง
จากประโยคนี้ก็แปลได้ว่าไดแอนในมิตินี้เคยมีชีวิตอยู่จริงๆ แล้วก็ยังเป็นไดแอนของริกไพรม์ในมิติโคเนนเบิร์กอีกด้วยนะ ยิ่งทำให้คนดูงงเป็นไก่ตาแตก และตั้งคำถามพร้อมกันว่า เอ้า แล้วไดแอนไปไหนล่ะคำถามตรงนี้ดูน่าจะยังไม่ได้คำตอบเร็วๆนี้แน่ครับ เพราะแดนฮามอน คนเขียนบทหลักคนปัจจุบัน เขาออกมายอมรับว่าการเปิดเผย backstory ของริกนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ การที่เราเอาเรื่องจำลองที่ริกแต่งขึ้นในตอนเปิดซีซั่นที่ 3 มาให้ดูเนี่ย เพราะมองว่าการเปิดเผยเนื้อหานั้นน่ะมันไวเกินไป เราก็เลยได้เห็นข้อมูลนี้ทิ้งช่วงไป 2 ซีซั่นเต็มๆ ก่อนจะมาเฉลยเอาตอนจบของซีซั่นที่ 5 นั่นแหละ และเราเดาว่าเรื่องราวของไดแอนจะยังไม่ได้รับการเปิดเผยในเร็วๆนี้หรอก เพราะมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าจะทำทีหนึ่งนะ อาจจะทำไว้คารวะเธอแบบทั้งซีซั่นเลยก็เป็นได้นะครับ อ่ะ หลังจบเรื่องข้อมูลและก็ข้อเท็จจริง และทีนี้ก็มาถึง part ของทฤษฎีกันบ้าง เชื่อว่าคำถามเนี้ยถ้าเราถามไปนะ จะต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ เพราะเป็นคำถามที่หินมากๆ ทำไมริกถึงไม่ออกตามหาไดแอนในจักรวาลอื่น หรือความจริงแล้วไดแอนถูกฆ่าล้างตัวตนไปทุกมิติ ตรงนี้มีข้อยืนยันจากตัวริกเองเลยว่าเหตุผลที่เขาไม่ออกตามหาไดแอนในมิติอื่น ก็เพราะไดแอนคนนั้นไม่ใช่ไดแอน C137 ของเขานะสิครับ การจะเอาใครมาแทนภรรยาแท้ๆดั้งเดิมของตัวเอง เพื่อความสุขปลอมๆนั้นน่ะเป็นสิ่งที่คนอย่างริกทำไม่ลงหรอก แต่ก็จะเกิดคำถามอีก อ้าวพี่ แล้วทำไมริกมาหาเบธได้ล่ะ มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ คือจะบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะไดแอนคือคนที่ริกรักมากที่สุดไม่แพ้เบธก็จริง แต่อย่าลืมว่าเบธตัวจริงของริก C137 คือเบธตอนที่ยังเด็กนะครับ ริกเขาไม่เคยได้เจอกับเบธตอนที่โต หรือตอนที่มีครอบครัวแล้วเลย เพราะงั้นการที่กระโดดข้ามมิติมาหาเบธตอนมีลูกมีสามีแล้วอ่ะ จึงถือว่าไม่ใช่การหาใครมาแทนที่แบบที่เราตั้งคำถามว่าทำไมริกถึงไม่ไปหาไดแอนมิติอื่นครับ ซึ่งถ้าเขาทำแบบนั้นลงนะ ก็จะถือว่าริกกำลังจะไปรักไปแต่งงานกับไดแอนมิติอื่น ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับการหาภรรยาใหม่เลยนั่นแหละครับ ลองคิดดูสิ ถ้าเราต้องอยู่กับภรรยาที่หน้าตาเหมือนกันเปี๊ยบ นิสัยคล้ายกันเป๊ะ อาจจะมีกลิ่นตัวกลิ่นฟีโรโมนที่ต่างกันเล็กน้อย แต่ทว่าทุกอย่างกลับเหมือนกันแบบ 100% แต่ไม่ว่าจะทำยังไง เราก็ตระหนักในจิตใต้สำนึกอยู่เสมอว่านั่นน่ะไม่ใช่ภรรยาที่แท้จริงของเรา มันก็คงจะเป็นความรู้สึกที่อึดอัดกระอักกระอ่วนยังบอกไม่ถูกเลยใช่ไหมล่ะครับ เราต่างรู้ว่าริกเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องพวกนี้มากๆ และแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้แคร์สมาชิกทุกคนในครอบครัวสมิธที่มีอยู่แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย จะทิ้งก็ทิ้ง จะทำอะไรก็ได้ เพราะยังไงก็ไม่มีวันเหมือนครอบครัวที่เขาสูญเสียอยู่แล้ว แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อเกิดเหตุการณ์มากมาย มีการผจญภัยเกิดขึ้น ความสัมพันธ์กระชับแน่นแฟ้นขึ้นมา ก็ทำให้ริกผู้ไม่เคยสนหาอะไรเลยเนี่ย กลับมาเป็นห่วงเป็นใยและรักครอบครัวใหม่ของเขามากๆ หลังจากผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมาย ซึ่งมันคนละเรื่องกับการที่บอกว่าเขาย้ายมิติมาหาครอบครัวสมิธแล้วเขามีความสุขเลย ที่ได้เห็นครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา เพราะอันที่จริงก็ใช้เวลาอยู่หลายซีซั่นเหมือนกันนะครับ ที่ทำให้คนอย่างริกเทใจมารักพวกเขาได้อย่างทุกวันนี้ อีกทั้งยังมีข้อยืนยันอีกหลายต่อหลายครั้งว่าทำไมเขาถึงไม่ออกตามหาไดแอนในมิติอื่นนะครับ เพราะริกเขามีความคิดลบๆ เกี่ยวกับชีวิตคู่ที่ล้มเหลวอยู่เสมอ ขณะในงานแต่งงานของเพื่อนรักอย่างมนุษย์นก เขายังไม่รู้สึกยินดีเลย
ผมแสดงออกชัดเจนว่าผมคิดลบยังไงเรื่องชีวิตคู่ ขนาดผมที่เปลี่ยนหลุมดำเป็นดวงอาทิตย์ได้ยังเอาไม่รอดเลย
แต่พอเปิดใจปุ๊บ มนุษย์นกกลับโดนเมียตัวเองยิงตายซะอีก ยิ่งตอกย้ำว่าความรักมันเฮงซวยเข้าไปใหญ่ เพราะงั้นล้มเลิกความคิดที่จะยัดเยียดให้ริกออกตามหาเมียเขาในมิติอื่นได้เลย แถมถ้าเขาลงมือทำจริงๆอะนะ ริกก็คงไม่มีความสุขกับภาพปลอมๆ ความสัมพันธ์แบบปลอมๆนี้หรอก ต้องยอมรับว่าความบอบช้ำในเหตุการณ์วันนั้น ได้ทำลายหัวใจของริกจนแหลกสลายไปแล้ว บอกเลยว่าล้มเลิกความคิดที่จะตามหาไดแอนมาแทนที่ได้เลย เพราะมันไม่มีทาง เราพูดได้อย่างเต็มปากว่าริกเขาจะรักไดแอน C137 คนเดียว และจะรักตลอดไป อ่ะหลังจากได้คำตอบไปแล้วว่าทำไมริกถึงไม่ข้ามมิติไปหาไดแอนเวอร์ชันอื่น เรามาคุยกันช่วงท้ายคลิปดีกว่าว่า เอ๊ะ หรืออีกเหตุผลหนึ่งที่ริกเขาไม่ออกตามหาไดแอนเวอร์ชันอื่นก็เพราะระเบิดของริกไพรม์ได้ฆ่าล้างไดแอนและทำให้เธอหายไปจากทุกมิติความเป็นจริงกันนะ ส่วนนี้เป็นคำถามที่เราเคยพูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วและแต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้สักที เพราะมันคลุมเครือมากๆ อย่างน้อยถ้าเราได้ข้อมูลที่แท้จริงมาว่าไดแอนไม่เคยมีตัวตนอยู่ในมิติอื่นจริงๆนะ ก็ค่อยลบล้างคำถามนี้ไปได้หน่อย แต่เนี่ยพี่แกเล่นไม่ให้เราได้เห็นไดแอนจากมิติอื่นเลย แถมยังยัดมาให้อีกว่ามิสเตอร์นิบัสก็รู้จักไดแอนนะเว้ย เบสในมิติโคเรนเบิร์กก็ยังรู้ว่าแม่ตัวเองเคยอยู่ และตอนเนี้ยไม่อยู่แล้วนะ อะไรประมาณนี้ครับ มันเลยทำให้คำถามนี้ยุ่งยากเข้าไปใหญ่โอ้ยยิ่งทำให้ปวดหัวมากกว่าเดิมอีกนะครับเนี่ย แต่ส่วนตัวพวกเรา Tooney Tunes คิดว่าระเบิดของริกไพรม์อาจจะมีความสามารถที่เหนือกว่าระเบิดธรรมดาแน่ๆเลยครับ แต่ไม่น่าจะทำได้ถึงขนาดลบทุกตัวตนในมิติความเป็นจริงนะ มันคงจะดูเวอร์ไปหน่อย เพราะอย่างน้อยเราดูที่เบสที่โดนระเบิดเหมือนกันก็ได้ เบสยังมีตัวตนอยู่เลยทำไมไดแอนจะไม่อยู่ล่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีข้อแย้งได้อีกนะครับ เพราะเบสที่เราเห็นก็เป็นเบสตอนโต ไม่ใช่เบสตอนเด็กนี่นะ ก็เลยทำให้ระเบิดลบตัวตนของริกไพรม์ยังคงไม่ถูกปัดตกไปครับ ว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับระเบิดลูกนี้ หรือมีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับทฤษฎีและข้อมูลในคลิปนี้ หรือหากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ บอกเลยว่าเดือดแน่นอน และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์ หรือถ้าชอบมากๆ อยากส่งให้เพื่อนๆดู ก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ